สวัสดีครับ เพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางก่อนกันเนี่ยนะครับ เริ่มจากแถวในแนวนอน เราจะนำผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล มาวางเรียงกันตามแนวนอนนะครับ เริ่มจากงวดก่อนหน้า แล้วก็เรียงมาเรื่อยๆจนถึงงวดปัจจุบัน โดยแถวที่หนึ่งถึงแถวที่หกจะเป็นรางวัลที่หนึ่ง แถวที่หนึ่งจะเป็นหลักแสนนะครับ แล้วก็หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย แถวที่เจ็ดจะเป็นแถวที่สิบถึงแถวที่สิบแปดจะเป็นเลขท้ายสามตัว โดยเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก เราจะนำเลขท้ายสามตัว ทั้งเลขหน้าและเลขหลังทั้งทั้งรวมทั้งสี่ครั้งมาเรียงกันนะครับ สังเกตดูว่าสามร้อยสิบแปดจะน้อยกว่าห้าร้อยแปดสิบเก้า ห้าร้อยแปดสิบเก้าจะน้อยกว่าเจ็ดร้อยยี่สิบสาม เจ็ดร้อยยี่สิบสามจะน้อยกว่าแปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เราจะเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก ต่อไปแถวที่สิบเก้า และแถวที่ยี่สิบเป็นเลขท้ายสองตัว สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขเด่นปักหลักสิบบน ปักหลักสิบล่าง สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สถิติถูกมาแล้ว สิบสาม งวดติดต่อกัน สูตรนี้จะเป็นสูตรเลขเด่น สาม ตัวเข้า เข้าหลักปักหลักสิบบนหรือปักหลักสิบล่างนะครับ เอามามาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับสูตรนี้จะใช้แถวที่แปดบวกกันสองครั้ง บวกด้วยแถวที่สิบเอ็ด สองครั้ง และบวกด้วยแถวที่สิบสาม ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ ก็จะได้เลขเด่นตัวที่หนึ่ง บวกด้วยหก ก็จะได้เลขเด่นตัวที่สอง บวกด้วยแปด ก็จะได้เลขเด่นตัวที่สาม เอามาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่หนึ่งตุลาคมปีหกสี่ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่สิบหกกันยายนปีหกสี่ ศูนย์บวกศูนย์เป็นศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหก เป็นยี่สิบก็จะได้เลขเด่นศูนย์ ยี่สิบบวกหกเป็นยี่สิบหกก็จะได้เลขเด่นหก ยี่สิบบวกแปดเป็นยี่สิบแปดก็จะได้เลขเด่นแปด ผลการออกเลขท้าย วันที่หนึ่งตุลาคมปีหกสี่เลขท้ายสองตัวบนออกเจ็ดหนึ่ง สองตัวล่างออกแปดสาม งวดนี้เข้าเลขแปดนะครับเข้าปักหลักสิบล่างนะครับเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปเป็นงวดวันที่สิบหกตุลาคมปีหกสี่ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่หนึ่งตุลาคมปีหกสี่ แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกหกเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหกเป็นยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกสามเป็นสามสิบเอ็ดก็จะได้เลขเด่นหนึ่ง สามสิบเอ็ดบวกหกเป็นสามสิบเจ็ดก็จะได้เลขเด่นเจ็ด สามสิบเอ็ดบวกแปดเป็นสามสิบเก้าก็จะได้เลขเด่นเก้า เลขท้ายสองตัวบนออกเจ็ดสอง สองตัวล่างออกสามแปดงวดนี้เข้าหลักสิบบนนะครับคือเลขเจ็ดนะครับเข้าปักหลักสิบบน เป็นงวดที่สอง ต่อไปเป็นงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนได้เลขเด่นคือเลขห้าเลขหนึ่งเลขสาม สองตัวบนออกสามเจ็ด สองตัวล่างออกเก้าห้างวดนี้เข้าหลักสิบบนนะครับเข้าเลขสามนะครับ เข้าเป็นงวดที่สาม ต่อไปเป็นงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนได้เลขเด่นคือเลขแปด เลขสี่เลขหก เลขท้ายสองตัวบนออกหกหนึ่ง สองตัวล่างออกห้าเจ็ด งวดนี้เข้าเลขหกปักหลักสิบบนนะครับ เข้าเป็นงวดที่สี่ ต่อไปเป็นงวดวันที่หนึ่งธันวาคม ได้เลขเด่นคือเลขแปด เลขสี่เลขหก เลขท้ายสองตัวบนออกห้าแปด สองตัวล่างออกแปดสอง วันนี้เข้าปักหลักสิบล่างนะครับคือเลขแปดนะครับ เข้าเป็นงวดที่ห้า ต่อไปเป็นงวดที่สิบหกธันวาคมได้เลขเด่นคือเลขสาม เลขเก้าเลขหนึ่ง เลขท้ายสองตัวบนออกสามห้า สองตัวล่างออกแปดสาม งวดนี้เข้าปักหลักสิบบนนะครับเข้าเลขสามนะครับ เข้าเป็นงวดที่หก ต่อไปเป็นงวดวันที่สามสิบธันวาคมได้เลขเด่นคือเลขเจ็ด เลขสามเลขห้า เลขท้ายสองตัวบนออกหกแปด สองตัวล่างออกสามหก งวดนี้เข้าปักหลักสิบล่างนะครับเข้าเลขสามนะครับ เข้าเป็นงวดที่เจ็ด ต่อไปเป็นงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมปีหกห้า ได้เลขเด่นคือเลขห้าเลขหนึ่งเลขสาม เลขท้ายสองตัวบนออกห้าเก้า สองตัวล่างออกเก้าสองวันนี้เข้าปักหลักสิบบนนะครับคือเข้าเลขห้า เข้าเป็นงวดที่แปด ต่อไปเป็นงวดที่หนึ่ง กุมภาพันธ์ปีหกห้าได้เลขเด่นคือเลขสามเลขเก้าเลขหนึ่ง เลขท้ายสองตัวบนออกศูนย์แปด สองตัวล่างออกสามศูนย์วันนี้เข้า หลักสิบล่างนะครับคือเลขสามนะครับเข้าเป็นงวดที่เก้า ต่อไปเป็นงวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ได้เลขเด่นคือเลขสาม เลขเก้าเลขหนึ่ง เลขท้ายสองตัวบนออกเก้าเจ็ด สองตัวล่างออกห้าเจ็ดวันนี้เข้าปักหลักสิบบนนะครับคือเลขเก้า เข้าเป็นงวดที่สิบ ต่อไปเป็นงวดที่หนึ่งมีนาคม ได้เลขเด่นคือเลขศูนย์ เลขหก เลขแปด เลขท้ายสองตัวบนออกศูนย์ห้าสองตัวล่างออกศูนย์เจ็ดวันนี้เข้าทั้งปักหลักสิบบนและปักหลักสิบล่างเลยนะครับคือเลขศูนย์นะครับ เข้าเป็นงวดที่สิบเอ็ด ต่อไปเป็นงวดที่สิบหกมีนาคม ได้เลขเด่นคือเลขแปด เลขสี่เลขหก เลขท้ายสองตัวบนออกหกเจ็ด สองตัวล่างออกศูนย์สามวันนี้เข้าปักหลักสิบบนนะครับคือเลขหกนะครับเข้าเป็นงวดที่สิบสอง เช็คผลมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับคืองวดวันที่หนึ่งเมษายนปีหกห้างวดล่าสุดที่ผ่านมานี้นะครับ ได้เลขเด่นคือเลขสามเลขเก้าเลขหนึ่ง ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนงวดล่าสุดที่ผ่านมาออกหนึ่งแปด ล่างล่างออกหนึ่งศูนย์ เข้าทั้งหลักสิบบนและหลักสิบล่างนะครับคือเลขหนึ่งนะครับ เข้าเป็นงวดที่สิบสามติดต่อกัน มาดูนะครับว่าสูตรนี้เราจะได้เลขเด่นปักหลักสิบบนหรือปักหลักสิบล่างงวดวันที่สิบหกเมษายนปีหกห้าที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดล่าสุดที่ผ่านมาคืองวดวันที่หนึ่งเมษายน เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกเจ็ดเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกเจ็ดเป็นสามสิบสอง สามสิบสองบวกเจ็ดเป็นสามสิบเก้าก็จะได้เลขเด่นเก้า สามสิบเก้าบวกหกเป็นสี่สิบห้าก็จะได้เลขเด่นห้า สามสิบเก้าบวกแปดเป็นสี่สิบเจ็ด ก็จะได้เลขเด่นเจ็ดดังนั้นสูตรนี้เราจะได้เลขเด่นปักหลักสิบบนหรือไม่ก็ปักหลักสิบล่าง ได้แก่ เลขห้า เลขเจ็ด แล้วก็เลขเก้านะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยบนหรือปักหลักหน่วยล่างนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเลขเด่นเลขดับที่ผมลงไว้ในช่อง YouTube ของผมนะครับ ถ้าไม่อยากที่จะพลาดในคลิปต่อๆไป ก็ให้แอด Line ไอ ดี ของผมไว้นะครับ เพราะว่าถ้ามีคลิปใหม่ๆผมก็จะได้แจ้งให้เพื่อนๆทราบทางไลน์นะครับ ก็เป็นการแจ้งเตือนให้เพื่อนๆทราบอีกช่องทางหนึ่งนะครับ แล้วก็ผมก็ได้วาง Line ไอ ดี ไว้อีกที่หนึ่งนะครับ คือในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ สำหรับเลขเด่นปักหลักสิบบนปักหลักสิบล่างที่ได้นี้ ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งผมก็ไม่อาจจะทราบได้ว่ามันจะเดินดีต่อไปหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ สิบหก คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลักสิบล่าง เลขเด่นสองตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลักสิบบน ปักหลักร้อยบน ปัก สองตัวบน แล้วก็สามตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลักสิบล่าง สองตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลักสิบบน หลักร้อยบน สองตัวบน แล้วก็เลขดับสามตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ